สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเป็น stand หรือขาตั้งของตุ๊กตานั่นเองนะครับ แต่พี่ไม่ได้ระบุนะว่าขาตั้งตัวนี้ใช้ได้แค่บาร์บี้อย่างเดียว เพราะว่าขาตั้งตัวนี้เป็นขาตั้งอเนกประสงค์ครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Monster High บาโบลี่ ดาบี้นะครับ แล้วก็ตุ๊กตาบาร์บี้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปกตินะครับบาร์บี้ original หรือว่าบาร์บี้ข้อต่อใช้ได้หมดเลยนะครับเด็กๆราคาต้องบอกไว้เลยนะว่าราคาพิเศษมากๆครับ มี 3 สี สีฟ้า สีใส แล้วก็สีชมพูนะครับ บอกราคากันก่อนเลยดีกว่าครับเด็กๆสำหรับราคาขาตั้งอเนกประสงค์ของเรา ราคาพิเศษ 5 ชิ้นเพียง 100 บาทเท่านั้น พิเศษไปกว่านี้ครับ แถมฟรีอีก 1 ชิ้นเนาะ 5 ชิ้น 100 บาท แถมฟรีอีก 1 ชิ้น กลายเป็น 6 ชิ้นไปเลยครับเด็กๆ เดี๋ยวพี่เอาให้ดู detail ใกล้ๆก่อนนะครับ detail ก็จะเป็นแบบนี้ จะมีเป็นตัวฐานนะครับ 1 อัน มีตัวก้านให้ 1 อัน แล้วก็ตัวล็อกอีก 1 ตัว ตัวล็อกตัวนี้ครับเด็กๆสามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยเนาะ จะสูงกว่านี้จะต่ำกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแกะให้ดูนี่นะครับ ตัวฐานตัวนี้ปรับระดับขึ้นลงได้ด้วย ขึ้นอยู่กับความสูงหรือความเตี้ยของบาร์บี้หรือว่าตุ๊กตาของน้องๆที่จะเอามายืนใน stand นะครับนี่ ปรับระดับขึ้นลงได้ แล้วก็วัสดุตัวนี้นะครับ เป็นพลาสติกเกรดดีมากเดี๋ยวพี่ให้ดูนะ นี่ ไม่ได้กล่องแก๊งด้วยนะครับ พลาสติกเกรดอย่างดีเลยเนาะ แล้วก็ตัวก้านครับแกะออกได้ ตัวก้านตัวนี้แกะออกได้ แล้วก็ประกอบง่ายเพียงแค่ปึกลงไปแค่นี้เอง เรียบร้อย นะ ตัวนี้สีฟ้าครับ เวลาใส่ของบาร์บี้เราก็แค่ ให้อยู่ในระดับของเอวครับ แล้วก็ล็อกเอวได้ตามปกติเลยนั่นเองเนาะ อันนี้สีใสครับ สีใส สีใสขนาดเท่ากับสีฟ้าเนาะ แต่ว่าอันนี้พี่เอามาลองทดลองกับบาโบลี่ดาบี้นะครับ นี่ ล็อกกับคอได้ด้วย สำหรับตุ๊กตาดาบี้หรือว่าพวกลาติก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ก็คือล็อกตรงคอครับ เวลาจะให้น้องยืน เผื่อป้องกัน สมมติว่าเราให้น้องยืนปกติเนี่ยไม่มีอะไรล็อกไว้เลย ถ้าน้องร่วงลงมาเดี๋ยวตาแตกเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไรล็อกคอน้องด้วยครับ ถ้าสูงกว่านี้เราก็ปรับระดับขึ้นได้เช่นกันครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเด็กๆเล่น Monster High ก็ล็อกเอวเหมือนกันครับ ล็อกเอวแล้วปรับระดับขึ้นเนาะ ตัวนี้ก็สามารถให้กับ Monster High ยืนได้ด้วย นี่สวยๆเลยครับ เอาไว้ตั้งโชว์ก็ดี เอาไว้เล่นละครบาร์บี้ เล่นบ้านบาร์บี้ก็ดีนะครับ ใช้ได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งจะเอาวางไว้บนโต๊ะ ก็แนะนำเนาะว่าอย่าวางแต่บาร์บี้หรือว่าตุ๊กตาอย่างเดียวครับ เดี๋ยวหล่นลงมาไม่คุ้มกัน ต้องใส่ stand ขาตั้งเอาไว้ด้วย ราคาพิเศษเลยครับ 5 ชิ้น 100 บาทเท่านั้นเอง แถมฟรีให้อีก 1 ชิ้นครับ ทางเราจะทำการคละสีให้กับเด็กๆเนาะ รับประกันเลยว่าสีสวยทุกแบบครับ สีสวยทุกแบบเลย 5 ชิ้น 100 บาท แถมฟรีให้อีก 1 ชิ้นคละสีให้นะครับ ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับ stand ตุ๊กตาบาร์บี้ ดาบี้ และมอนสเตอร์ไฮครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ